เฮ้ย น่ารักไหมล่ะนะครับ วันนี้อยู่กับผมโอเว่นกันในเกมของ Cookie Run Ovenbreak นะครับ พี่น้องวันนี้นะครับ เราจะมาไม่ได้มาเล่นหัวหอมครับ แต่จะมารีวิวความสามารถใหม่ กับคุกกี้ตัวเก่าใช่ครับ วันนี้จะมาเล่นคุกกี้ตัวเก่าแต่ปรับความสามารถใหม่นั่นเองนี่เลย ทาดาคุกกี้กีวีนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมต้องมาเล่นตัวนี้ครับ ชาดามีการเพิ่มเงินที่พิเศษนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกความสามารถก่อนว่า passive แบบต้นฉบับก่อน มันจะเป็นยังไงครับผม ก็คือว่านะครับผมเจ้ากีวีครับเมื่อถึงเวลาที่กำหนดครับจะขี่มอเตอร์ไซค์และพุ่งไปข้างหน้าครับ ในระหว่างที่พุ่งข้างหน้าก็จะได้รับคะแนนความเร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเก็บเยลลี่เชื้อเพลิงนะครับ ก็จะวิ่งได้นานขึ้นและเพิ่มความเร็วอีกด้วยครับ เหมือนเดิมครับเวลสูง เต็มเยอะขึ้นครับ ส่วนนกกีวีครับความสามารถครับพลังชีวิตจะช้าลงนะครับ และได้คะแนนความเร็วของคุกกี้ยิ่งเวลสูงยิ่งลดช้าลงและความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนตุ่นเมลอนก็ไม่เกี่ยวครับผมขออัพก่อน พอดีมันขึ้นเวล3ไป4ไงไม่ได้อัพลืมอัพนะครับ อัปเดตนี้มีการเพิ่มระบบ Grand Champion League นั่นเองครับผมคำว่า Grand Champion League คืออะไรผมถ้าเกิดว่า เอาความหมายแปลจากผมเลยนะ ตรงตัวเลยนะ คือการรวมสุดยอดโคตรพ่อโคตรแม่เก่งมาอยู่ด้วยกันนะครับผม ถ้าใครแบบอยู่ใน rank ที่แบบสูงๆที่สูงๆนะครับก็น่าจะเข้า Grand Champion League ได้นะครับ ส่วน คนที่เข้าไม่ได้ก็ ใช้ 3,000 คริสตัลนะครับผม แต่ถ้าของไม่ full เนี่ย อย่าฝืนครับ ขอร้องไม่ต้องฝืนก็ได้ครับ คือของผมผมยังไม่ฝืนที่จะไปเล่นนะครับคือของยังไม่ full พอไงครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ค่อยได้เล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยไงครับ อันนี้สังเกตอะไรหน่อยไหมคือปกตินะครับ Master Land ผมไม่ค่อยได้เล่นไง แต่ตอนนี้เขาเพิ่งก็เริ่มเล่นแล้ว เริ่มเล่นจนตอนนี้ไต่มาประมาณบอล2นะครับ เพิ่งไต่นะครับ แต่สาระสำคัญไม่ได้มาอยู่ที่ว่าจะมาเล่น Master Land นะครับ โอเค อันนี้เพิ่งสลับ ID มาครับ บางคนสงสัยอ่ะพี่มี2 ID เหรอ ใช่ครับ ผมมี2 ID ครับผม ID แรกเป็น Oven 2020 ครับ ซึ่งไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ ส่วนอีก1 ID เป็น ID ของผมเอง ซึ่งเนี่ยแหละคือ ID เรา ID ที่2ครับ แต่ผมจะเรียกว่า ID หลักละกัน เพราะว่าของผมมาไกลแล้ว กีวีกีวีนี่กีวีอย่างเท่ วันนี้ครับผมจะต้องเร่งรีบนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราเล่นแค่กีวีพอนะครับ จบนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไม่รีรอแล้ว นี่ครับผมนี่ความสามารถครับนี่ครับผมพอเก็บมันจะเพิ่มความเร็วนะครับผมแล้วก็เด้งคะแนนได้ด้วยครับนี่ดูครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องโอ้พุ่งอย่างแรง บอกก่อนนะครับกีวีเป็นอีกหนึ่งตัวที่สายพุ่งครับใช่ครับสายพุ่งแน่นอนครับเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนี่ว่านกกีวีมันจะเด้งแต้มให้เราด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนกกีวีความสามารถเป็นยังไงแต่ที่ผมรู้มาเนี่ยก็คืออ่านเอาใน ไหนวะในความสามารถของมันคือความสามารถของมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับผม จริงๆมันมีบอกแหละนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่านกกีวีความสามารถที่แท้จริงเป็นยังไงเนี่ยครับพุ่งเร็วมากคืออันนี้เฉพาะ candy พิเศษเท่านั้นนะครับพี่น้อง คือถ้าไม่มี candy พิเศษครับบอกตรงๆครับไม่มีแน่นอนเจ้านี่นะครับคือพุ่งไวมากๆนะครับ คือใครที่ชอบเล่นกีวีอยู่แล้วนะครับโคตรมัน อัปเดตนี้มีการปรับเจ้าตัวแพะโลเค้กด้วยนะครับผมเพิ่งได้โลเค้กพอดีแล้วก็ยังไม่ได้เล่นนะ จริงๆถ้าเกิดจริงๆเนี่ยเดี๋ยวกะว่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะเล่นโลเค้กเนาะ โหคะแนนเด้งสูงมาก สำหรับนกกีวีครับผมคิดว่าน่าจะเด้งตอนที่แบบเมื่อใช้คะแนนความเร็วมั้งคือแบบ พอเด้งมันน่าจะเด้งตอนที่แบบเราเก็บลูกไฟเนาะเราวิ่งวิ่งด้วยลูกไฟนะครับ หรือว่าน่าจะใช้ skill ด้วยแหละทั้งสองอย่างนั่นแหละ นะครับ คลิปนี้มารีวิวแบบสั้นๆนะจ๊ะ นี่ นี่ นี่โอ้โหอันแน่ชอบเล่นเครื่องเหรอเรา นี่กีวีชอบเล่นเครื่องครับโอ้โห130 ล้านยัดขี้ แต้มมาไวนะครับผม โอ้สุดยอดเลยทีเดียวนะครับผม เป็นตัวที่พุ่งไวมากครับผมหลังจากการปรับครับโอเคจบไปที่เรียบร้อยสำหรับการเล่นในวันนี้ครับผมก็ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยังไม่จบครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการปรับในครั้งนี้ด้วยผมไม่รู้นะว่าทีมงานอ่ะเขาได้เขียนบอกไหมว่ามีการปรับอะไรบ้างใน patch ของกีวีนะครับแน่ๆกิจกรรมครับถูกครับ อุ้ยไปโดนอะไรวะเนี่ย อ๋อไปโดนกิว มันมีให้ปรับเนี่ยครับปรับสมดุลเกมครับคุกกี้กีวีครับจะเปลี่ยนแปลงพลังชีวิตครับผมเพิ่มฟังก์ชันเพิ่มคะแนนความเร็วในขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ครับผมขอบเขตในการเก็บเยลลี่ก็มีนะครับ ส่วนนกกีวียกเลิกความสามารถในการผลิตไอ้เจ้าตัวไอเทมขยายร่างกีวีคือใครยังไม่รู้นะครับผม ว่าเจ้าตัวนกกีวีแต่ก่อนมันจะเสกไอเทมนะครับออกมาเป็นไอเทมขยายร่างกีวีนะครับเดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะครับส่วนโบนัสคู่ผสมนะครับผมเปลี่ยนจากคุกกี้รสเปลี่ยนจากเพิ่มพลังชีวิตเมื่อเล่นเกม15หน่วยเป็นเพิ่มคะแนนความเร็วนั่นเองครับ ส่วนคุกกี้รสเค้กโรครับเพิ่มพลังชีวิตและเพิ่มการทำลายพิเศษนะครับผมส่วนพี่น้องลายครับ กำหนด cooldown ไฟแดง 27.5 วินาทีและกำหนดพุ่งไปข้างหน้าเมื่อเปิดไฟแดง 3.5 วินาทีครับผม แล้วก็ใครที่ยังไม่มีกีวีนะครับ ก็มีกิจกรรมให้เล่นนะครับ ก็คือกิจกรรม เรียกว่าอะไรนะ กิจกรรมบิงโกนั่นเองบิงโกที่ต้องมานั่งไล่เคลียร์ mission แบบหนักๆจริงๆนะครับผมแต่สนุกมากตอนนี้ผมจะได้เจ้านี้แล้วนะครับผมโอเค ปิดคลิปเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ผมต้องไปแล้วครับเนี่ยแหละคือสาเหตุที่รีบจบคลิปเร็วเพราะว่าปวดฉี่ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย